ค่ะเดี๋ยวเรามาหาอีก ทีนะว่าล่ะ แถวนี้เห็ดจะออกไหม โอ้ ทุกคน โอ้ไปเจอแล้ว เจอแล้วค่ะทุกคน โอ้มันเปื่อยแล้ว อืมอันนี้คนละพัน พันดอกตู เท่าแล้วนะ ดอกมันก็งามมาก แต่มันมีหอยกินเนาะ โอ้ยเห็ดออกในอุโมงค์บ่เฮ้ย ปลา น่ากลัวแท้เยี่ยมมันคักๆกันได้ ชงดูดีๆก่อนนะ เดี๋ยวมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ข้างล่างนะ โอ้ย โอ้ยค่อยไม่เห็นนะว่าเห็ดอยู่ข้างล่าง มันอยู่ในโพรงนะทุกคนเชื้อเห็ดมันไหลลงไป อืม โอ้แต่ดอกใหญ่เลยอันนี้น่ะ โอ้อันนี้ดอกหนุ่มเลยเนาะ อืมหนุ่มเลย โอ้ โอ้นี่นี่นี่ดอกหนุ่มแล้วนี่ นี่งามมากเลย กลัวมันลื่นเนาะ อันนี้เชื้อเห็ดมันไหลลงมาแล้วนี่มันถึง ลงมาแบบนี้นะ เป็นโพรงน้ำไหล สามพี่น้องเนี่ยดอกงามมาก โอ้ย หล่นแล้ว ขาสั้นฟุตบอล เห็นบอก เหมือนกับปีนผาเลย มันปีนผาเก็บเห็ดละโงกเลย เนี่ยพวกนี้นะโอ้ยมัน บานมันจะโรยมาแล้วนี่พวกนี้ เราไม่เห็นมันมันโรยมาแล้ว อืม เออ ทุกคน โอ้ คนละพันเลยนะ แรกๆยัง ดอกใหญ่อยู่มาแล้วดอกเล็กแล้วทีนี้ หึ โอ้ น้ำซัดมันอ๋อนี่นี่นี่ทุกคน น้ำซัดเขานั่นนี่ นี่ มองแทบไม่เห็นว่าเป็นเห็ดเลยแหละมันเล็กมาก เล็กมากบอกว่าให้มันโตก่อน แต่ถ้ามันโตมันก็คงจะดอกเล็กๆอะเนาะ คงไม่ใหญ่ โรยหมดแล้วทุกคน เนี่ย มันจะออกริมริม ไม่สายประมาณนั้น น้อยเราก็ยังเอามัน เล็กเกินไปก็ไม่ต้องเอาแล้วมันดอก ให้เป็นเชื้ออยู่ในดินนี่แหละ ทุกคน เนี่ยเหมือนมันอยู่หน้าผาเลย นี่ทุกคน ได้พอหมก ฮะ โอ้ อันนี้ผัดเห็ด อืม เห็ดอยู่ถุงยาง อืม เสร็จแล้ว